ขณะเดียวกัน คนต่อมาคือวิโรจน์ ลักขณาอดิศร อันนี้ก็จะโยงกับตัวละครบางคนที่เหลื่อมกันอยู่ แต่ประเด็นที่วิโรจน์เปิดเผยจะเกี่ยวกับกรณีทุนไทย เข้ามาลงทุนทุนสีเทา เข้ามาลงทุนในประเทศไทย แบบชนิดที่มีความผิดปกติ มีเงื่อนงำ เรื่องนี้มันมีเงื่อนงำประมาณนั้น พี่เข้าใจว่าคุณสฤณีเนี่ยเคยพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ ในโพสต์ และปรากฏว่ามีกรณีของเขาขู่ว่าจะฟ้อง
ค่ะ
แล้วก็หยุดไป
ค่ะ
เมื่อวานนี้วิโรจน์ได้อภิปรายโดยสรุปกันแล้วกัน คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนอภิปรายเรื่องกรณี มีการเข้ามาซื้อหุ้นบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นบริษัทพลังงานใหญ่ของประเทศไทย ปัจจุบันเนี่ยไม่เฉพาะการขายน้ำมันนะ แต่ยังมีธุรกิจถึงขนาดสำรวจแล้วนะ สำรวจน้ำมันก็ ไม่ต่างไปจาก PTT สักเท่าไหร่หรอก คุณวิโรจน์ระบุ ประเด็นการเข้ามาซื้อบางจากของทุนต่างชาติ ซึ่งอาจจะเชื่อมโยงกับนายเบนจามิน มาเวอร์แบเกอร์ นักลงทุนต่างชาติซึ่งใกล้ชิดกับฮุนเซนเนี่ยเห็นไหมคนเดียวกันเนี่ย ประธานวุฒิสภากัมพูชา คุณวิโรจน์เนี่ยไล่เรียงคร่าวๆว่ายังไง
บอกตอนปี 67อะค่ะ คือปีที่แล้ว มีกองทุนลึกลับพยายามจะซื้อหุ้นบางจาก ที่กองทุนประกันสังคมถืออยู่
อืม
14% มูลค่าเนี่ย 7,000 ล้านบาท
อืม
แต่ว่าไม่สามารถจะระบุตัวตนผู้ซื้อได้ดีลมันก็เลยไม่เกิดขึ้น
อืม
แล้วต่อมามีกองทุนสิงคโปร์มาถือหุ้นบางจากชั่วคราว แล้วก็รีบขายออก 9% ให้บริษัทไทย
อืม
แล้วก็มีการกวาดซื้อหุ้นต่อเนื่องถือครองถึง 20% ซึ่งคุณวิโรจน์อ้างอิงว่าเส้นทางเนี่ยมันโยงถึงเครือข่ายของนายเบนจามิน
อืม
ที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่าพัวพันกับทุนสีเทา
อืม
และขบวนการ call center ในกัมพูชา
อืม
ถ้าตามข้อมูลของคุณวิโรจน์ก็คือนายเบนจามินคนนี้มีความสัมพันธ์กับนักการเมืองไทยด้วย
อืม
มีภาพถ่ายกับอดีตนายกทักษิณและคุณธรรมนัส ภรรยาของเบนจามินก็เป็นหนึ่งในผู้จัดการกองทุนเกี่ยวกับการลงทุนในไทยด้วย
อืม
เว็บไซต์กลุ่มทุนต่างชาติด้วยถึงขั้นเอาชื่อของอันนี้ข้อมูลคุณวิโรจน์นะคะบอกเป็นชื่อของท่านรัฐมนตรีช่วยคลังคนปัจจุบัน
อืม
ก็คือคุณวรภัคธัญญาวงศ์เอาไปอ้างเป็นที่ปรึกษา อยากจะขอให้รัฐบาลตรวจสอบค่ะ
แล้วก็ให้คุณวรภัคเนี่ยต้องดำเนินคดีกับอันนี้เลยพรบคอมถ้ามันไม่จริงแล้วยังไงต่อ
ใช่ คือถ้ามันเป็นเงินสีดำจริงๆเนี่ยคุณวิโรจน์บอกว่าถือเป็นหายนะระดับชาติ
อืม
ดังนั้นให้นายกสั่งการปปงปปช.
กระทรวงการต่างประเทศให้ตรวจสอบไม่ให้ไทยเป็นสวรรค์ของมาเฟียต่างชาติ แล้วก็ถ้าให้ทุนเทามาผสมพันธุ์กับนักการเมืองไทยเนี่ยคุณวิโรจน์บอกมันจะไม่ใช่เฉพาะหุ้นบางจากแม้แต่ปตท.ธนาคารกรุงไทยธนาคารไทยพาณิชย์ก็อาจจะถูกยึดครองในอนาคตเป็นการรุกรานทางการเมืองและความมั่นคงที่ต้องตระหนัก
นี่ฮะท่านผู้ชมเอาไปฟังบางช่วงบางตอนพอจะให้จับใจความแต่ว่าละเอียดเนี่ยไม่ได้หรอก
และสิ่งที่พบ ทำให้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาครับ เพราะธุรกรรมเหล่านี้เชื่อมโยงไปถึงบุคคลที่ชื่อว่านายเบนจามิน มาเวอร์เบอร์เกอร์หรือเบนสมิธท่านประธาน คงทราบดีแล้วนะครับว่าบุคคลผู้นี้เป็นใคร มีสายสัมพันธ์แนบแน่นกับฮุนเซนกับบรรดานายทุนและกลุ่มทุนธนาคารในกัมพูชาขนาดไหนไม่ลืมใช่ไหม ว่าประเทศไทยและกัมพูชายังมีข้อตกลง MOU 44 ที่กำหนดแบ่งพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนทางทะเลหรือ Overlapping Claim Area หรือชื่อย่อ OCA พื้นที่ตรงนี้มีขนาดมหึมา 26,000 ตารางกิโลเมตร ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับเต็มไปด้วยทรัพยากรปิโตรเลียมใต้ทะเลมูลค่ามหาศาลมีการวางแผนเรื่องสัมปทานไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คำถามก็คือถ้าวันหนึ่งฝ่ายการเมืองดีลกันลงตัวระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวของนักการเมืองและกลุ่มทุนไทยกับเครือข่ายอำนาจของฮุนเซน บางจากในฐานะที่เป็นบริษัทพลังงานรายใหญ่ของประเทศจะถูกใช้เป็นเครื่องมือทันทีเพื่อเปิดทางไปสู่อภิมหาโครงการแสวงหาผลประโยชน์จากทรัพยากรปิโตรเลียมใต้ทะเลนี่คือข้อสงสัยและความกังวลของประชาชนคนไทยทั้งประเทศลองสมมุติดู ถ้าเงินที่ถูกนำมาไล่ซื้อหุ้นบางจากนั้น เกิดเป็นเงินสกปรกขึ้นมาที่มีที่มาจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์การหลอกลวงออนไลน์การฟอกเงินของเครือข่ายก่อการร้ายหรือแม้แต่อาชญากรรมไซเบอร์ในรูปแบบต่างๆที่มีฐานที่มั่นอยู่ที่ประเทศกัมพูชา ถ้าเรื่องสมมุตินี้เป็นเรื่องจริงขึ้นมาก็หมายความว่าอะไรฮะ หมายความว่าทุนเทาข้ามชาติขนาดมหึมาเนี่ย เหมือนสึนามิของคลื่นทุนเทาข้ามชาติกำลังคืบคลานเข้ามายึดประเทศไทยของเราผ่านกลไกของตลาดหลักทรัพย์ และอย่าคิดนะครับว่านี่เป็นเพียงการเอาเงินสกปรกมาฟอกให้สะอาดผ่านธุรกิจธรรมดา แต่มันคือการเอาเงินที่หลอกคนไทย มาทำกำไรผ่านกลไกของตลาดหลักทรัพย์โดยเข้ามาซื้อหุ้นในธุรกิจยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวพันกับทรัพยากรธรรมชาติและความมั่นคงของประเทศเรื่องนี้จริงๆคนที่น่าจะให้ความเห็นได้อีกท่านหนึ่ง ก็คือคุณพิชัยชุนหวชิระ อดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เพราะคุณพิชัยเคยดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริษัทบางจาก มาตั้งแต่ปี 2555 และเพิ่งมาพ้นจากตำแหน่งเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2567 นี้เอง แต่คุณวรภัค ก็น่าจะพอให้ความเห็นในเรื่องนี้ได้ เพราะคุณวรภัคเคยเป็นประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้กับคุณพิชัย
นี่ไงท่านผู้ชม คุณวิโรจน์ก็ยังเรียกร้อง ระบุว่าทุนข้ามชาติจะไม่ได้หยุดที่การซื้อหุ้น ถ้าเกิดทุนข้ามชาติเข้ามาอุ้มสมเครือข่ายการเมือง ซื้อข้าราชการระดับสูง กำหนดนโยบายสีเทาเอื้อประโยชน์มันจะเกิดอะไรขึ้น ก็เลยจี้คุณอนุทิน รัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีช่วยคลัง ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ
เทาข้ามชาติเหล่านี้ไม่ได้หยุดอยู่ที่แค่การซื้อหุ้นเท่านั้นครับแต่ยังมีการอุ้มสมเครือข่ายทางการเมืองซื้อข้าราชการระดับสูงไปเป็นลูกสมุนใช้เงินสีเทาไปใช้ซื้อเสียงเพื่อสร้างเครือข่ายทางการเมืองสีเทาเพื่อไปกำหนดนโยบายที่เอื้อประโยชน์ให้กับตนได้สูบได้กินผลประโยชน์ของแผ่นดินกดขี่บีทาประชาชนให้เป็นทาส คุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี คุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาส คุณวรภัคธัญญาวงศ์ ที่รับผิดชอบในเรื่องของเศรษฐกิจและการคลังของประเทศจำเป็นต้องเร่งสั่งการให้ปปง.และกลต.เร่งตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกภาคส่วน
เข้าใจว่าเดี๋ยวรอดูวันนี้กลุ่มทุนหรือว่ากองทุนหรือบริษัทอาจจะมีการแถลงหรือไม่ประการใด พูดถึงประเด็นนี้ รัฐมนตรีช่วยคลังวรพัฒน์ก็ขอใช้สิทธิพาดพิงนะครับท่านผู้ชม
ทำงานธนาคารมา 30 ปี ไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ หรือผู้บริหารระดับสูง ของธนาคาร ระดับโลก 2-3 แห่ง นะครับตำแหน่งสุดท้ายคือเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ ธนาคารกรุงไทยนะครับ เราจะไม่การสนับสนุนการทำธุรกรรม ที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นรวมทั้งธุรกรรม ฟอกเงินนะครับขอเรียนชี้แจงสั้นๆเพียงแค่นี้ขอบคุณครับ
ครับ
อ้าวนี่ ท่านผู้ชม อันนี้เป็น part หนึ่งที่มีความดุเดือด